เพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินอยู่ ถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่เมืองเวลลิงตัน เงียบสงบ สวยสะอาด ต้นไม้ไม่มีใบ โอ้ยงาม น่าอยู่มาก ตรงนี้เป็นเนินสูง อืม รถบัสกำลังมา เพิ่งจะเดินลงมาจากเนินเขา สวนสุขภาพ แต่เดินลงไปข้างล่าง ไปที่ทะเล เดินผ่านถนนเส้นนี้มามันก็สวยดี บรรยากาศมันเงียบ สวย น่าอยู่มากๆ แต่คงไม่เหมาะกับใครที่ขี้เหงาทุกคน เพราะว่ามันเงียบ ถ่ายให้ดู อืม ลูกๆกำลังเดินไปข้างหน้าแล้ว ข้ามถนนก่อนนะทุกคน เดินผิดทางเหรอ ฮะ เดินผิดทางเหรอ แล้วมาไปตรงนั้นน่ะ มันไม่มีที่ไปนะนั่นน่ะ
Yeah.
มันไม่มีที่ไป มันเป็นทางโค้ง จะไปลงตรงไหน เดินขึ้นบ้านคนนะนั่นน่ะ
I don't know.
ฮะ
Color.
มันพากันยางไปทางพุ่นหมอยเฮายางฟังพี่ ยางไปฟังพุ่นขึ้นโน้นไปสิเป็นบ้านคน บ้านคนพุ่นล่ะอยู่ทั้ง ทั้งเขาพุ่นล่ะ ไปตรงนั้นอย่าไปเดินเขาไม่อนุญาตให้เดิน เอา